โอ้ยเปิดครับเปิดครับประตูน้ำจะแตกอยู่แล้วไอ้ตรงไหนดีอะ ตรงนี้ดีกว่าโอ้ยเยี่ยวจะแตกไม่รู้จะไหลจะทนไม่ไหวอยู่แล้วโว้ยเฮ้ยตรงนี้แหละ
เฮ้ยใครจะเยี่ยวก็ลงมา
สบายใจค่ะ
เร็ว
<chuckles> สวัสดีครับผู้จัดการครับ
สวัสดีอุ้ย
โอ้โห ไม่เบาเลยนะครับเนี่ย
กันระดับผู้จัดการนั่นแหละ
ผมว่าเอาไอ้มือช่วยดีกว่าครับ ครับ
ขอบใจเลย
คืองี้ครับผู้จัดการคือ ไองานที่เราจะไปเล่นคืนพรุ่งนี้เนี่ยครับ พอดีว่ามันผ่านทางบ้านผมครับผมเลยคิดว่าจะชวนชาวคณะเนี่ยไปบ้านผมฮะ พอดีจะได้บอกคนแถวบ้านด้วยว่าผมเนี่ยอยู่วงพี่ยอดรักสลักใจไงครับอ่ะฮะแล้วที่บ้านผมเนี่ยโอ้โหพร้อมทุกอย่างครับอาหารผลหมากรากไม้พืชผักสวนครัวนี่เต็มที่เลยครับ
สมหวัง
ฮะ
มึงชวนชาวคณะเองนะ
อุ้ยไม่ต้องมาทำเป็นเกรงใจเลยครับผู้จัดการชวนแล้วก็ไปสิครับเต็มที่ครับเต็มที่
ก็ได้
โอ้ย เอา
นี่
ไปนะครับไปนะครับ
ไม่น่าเกิดมาอลังการขนาดนี้
ชัวร์นะครับ โอ้ยเนี่ยไม่ระวังของใหญ่
ถ้าเพลงของสมหวังนะดอกจะไม่ว่าเลยสักคำหนึ่ง นี่เฮียเหยินก็เป็นโรคส้นตีนอะไรบ้างก็ไม่รู้ เหม็นอย่างเฮียเปรี้ยวอย่างก็เยี่ยว